สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมนะครับ วันนี้บุญรอดพามาดู ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งครับในพื้นที่ของบุญรอด นี่ เจ้า VOLVO EC 210B ครับ ทำการ ขุดดินให้มันต่ำลงครับเพื่อจะได้นำท่อพญานาคเครื่องสูบมาสูบน้ำบ่อแห่งนี้ฮะ นี่งานหลวงครับงานหลวง โอ้โหนี่สูบมากี่วันแล้วเนี่ย5 วันแล้วนะ ยังไม่แห้งครับ รอบแรกสูบ3เครื่อง สูบบนพื้นนี่แหละอยู่ข้างบนนี่แหละทีนี้ก็เลยปรับให้ มันต่ำลงจะได้สูบง่ายๆ3เครื่องผ่านไป5 วันครับ ยุบได้แค่นี้แหละ นี่เขาเอามาอีก2เป็น5ดูดิฮะ มาเพิ่มอีก2เครื่องครับ ให้เป็น5ฮะ ทีแรกน้ำนี่เต็มเลยนะ เต็มเลยนะฮะเต็มบ่อนี้ฮะนี่5 วันนี่ไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว วันนี้เอามาอีก2เครื่องเป็น5เครื่องครับ นี่เปิดน้ำ อ่ะสวัสดีครับ ผมก็นึกว่าใครมาขับคันนี้ พี่ชายบ้านนาเรานี่เอง โอ้ อีกกี่วันพี่ อีก5 วันแห้งแน่นอน
แห้งแน่นอน
วันนี้เอามาอีก2เหรอ
เอามา อีกหนึ่ง
มาเพิ่มอีก1
เป็น
เป็น4ผมนึกว่ามาอีก2เป็น5เฉาะให้มันต่ำลงใช่ไหม เฉาะพื้นมันต่ำลง จะได้สูบง่ายๆ นี่ฮะจำกันได้หรือเปล่าชายบ้านนาเรา คนนี้แหละครับที่ขับเจ้าส้มเช้งฮะ หรือ ฮิตาชิฮะ กับทีมงานหัวหน้าโจ้ยจอมโหดเรานี่นะครับคนที่ขับคันสีส้ม มารอบนี้มาขับคันนี้ นิ่มไหมนิ่มไหม นิ่มนิ่มนิ่ม นี่ฮะ
นิ่มมากเลย
นิ่มมากเลยใช่ไหม โอ้โห อีก5 วันครับ พี่ชายบ้านนาบอกว่าอีก5 วันครับน้ำแห้ง เดี๋ยวถ้าถึงเวลาน้ำแห้งปุ๊บเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะพามาดูเจ้าVOLVOหาปลาครับ คันนี้แหละดูที่ว่าจะหาปลาเหมือนเก่งเก่งเหมือนรถแม็คโครทุกคันหรือเปล่า โดยมากรถแม็คโครทุกคันจะหาปลาเก่งนะ โดยเฉพาะหัวหน้าโจ้ยเรา โอ้โหน้ำเยอะจริงๆ ฝนหมดปุ๊บสูบน้ำปั๊บเลย นี่ โครงการมาตั้งนานแล้วครับแต่มันติดที่ฝน พอฝนหยุดปุ๊บก็เอาเลยลุยงานเลยฮะ ไม่ได้ไม่ลุยไม่ได้มันจะหมดสัญญาแล้ว เขาว่าอีก40 วันนะ สัญญาตัวนี้จะหมด ถ้ามันแห้งนะ เดี๋ยวเราคอยมาติดตามว่าขี้โคลนเยอะไหม ปลาเยอะไหมนี่ จะได้ดูคันนี้ฮะ คันนี้ก็ ออกมาตั้งนานแล้วนะ เจ้าของเขาซื้อมือสองมา เกือบจะปีหนึ่งแล้ว แต่ทำงานเฉพาะสวนของเจ้าของครับสวนของเฒ่าแก่ รอบนี้มาลุยงานหลวงพอดีผ่านมาเห็นครับเห็นไหม รถทีมงานบุญรอดวิ่งดินผ่านมาเห็น ก็เลยแวะมาทักทาย ผมก็นึกว่าใครโอ้ที่แท้ชายบ้านนาเรา ไม่ใช่ชายเมืองสิงห์นะชายบ้านนา
ก็จะแม่จอมเทพาที่ไทยไว้ชายไปจอมพูดคนเปลี่ยนโน
โอ้โห แบ่งๆกันตั้งนะฮะ มันต้องเปิดอีกเปล่า มันพอไหมล่ะมัน สี่เครื่องอะ บ่อลูกนี้เคยทำการลอกมาทีหนึ่งนะฮะ แต่ลอกด้วยครึ่งเดียว เพราะว่างบมีแค่นั้นเลยลอกไปแล้วครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่งยังไม่ลอกครับพอดีงบมาต่อก็เลยได้ลอก จังหวะงบมา ก็หน้าฝนพอดีน้ำท่วม นี่ฮะบ่อลูกนี้เดี๋ยวเราจะเห็น ว่าด้านไหน ที่ลอกไปแล้วฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายเดี๋ยวเราได้เห็นครับเวลาสูบน้ำแห้ง ทำการลอกไปทีแล้วนะแต่ลอกแค่ครึ่งเดียวครับ งบมาคันนั้นก็ลอกครึ่งหนึ่ง พองบมาอีกก็ลอกให้เต็มเลยคันนี้ เดี๋ยวเราได้เห็นว่าฝั่งไหนที่ลอกไปแล้ว แต่อย่าลืมนะ ชายบ้านนาเดี๋ยวพักพวกเขาวางกับดักไว้ที่บ่อตายเลย ต้องพยายามกดด้วยนะนี่น้องนัดขี่ผ่านไปแล้ว พอดีผมมาลงดินแถวนี้ฮะ หกล้อบวมหกล้อดำก็เลยวิ่งหมู่บ้านนี้ ชายบ้านนาต้องระวังนะ ประเภทที่ว่าพักพวกลักไก่กัน ขุดหลุมเอาขี้โคลนกวาดลงอ่ะ ต้องคอยดูด้วยนะ ไม่ใช่เดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วบุ๊บเลย งานเข้า ยิงตัวใหญ่ๆด้วย อ่ะขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว สงสัยจะไปเปิดให้มันกว้างขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าขนาด3เครื่องยังเต็มแล้ว ต้องเปิดให้มันกว้างกว่านี้ให้มันได้4เครื่องครับนู่นท่อเลยเครื่องหนึ่ง อ่ะดูการทำงานก่อน ไม่ได้เห็นคันนี้นานแล้ว สงสัยจะประจำคันนี้แล้ว ทิ้งเจ้าส้มเช้งแล้วมั้งชายบ้านนาเรา โอ้ตัวเดินนี่ยังดีเลย เห็นไหม เดินโดยไม่ต้องใช้บุ้งกี้เลย เดินปัดได้เดินได้เลยแต่ว่ายังดีอยู่ตัวเดิน แหมเจอแต่คันเล็กๆมาเจอคันใหญ่ๆเป็นไงบ้างล่ะชายบ้านนา มันต้องเปิดอีกกว้างหนึ่งให้มันวางเครื่องได้เครื่องหนึ่งนี่ โอ้งานนี้ ผมว่าน่าจะมันนะ งานบ่อเนี่ยลอกบ่อเงี้ยขี้โคลนเยอะๆเงี้ย น่าจะมันฮะ น่าจะสนุก นี่ฮะ ไม่พอครับไม่พอที่ตั้งเครื่องสูบ จะขยายให้มันกว้างอีกสักหน่อยหนึ่ง อ้าวกล้าเดินหรือเปล่า ไม่ใช่หน้าทิ่มไปซวยเลยนะ นี่ฮะ EC 210 ปีครับเจ้าVOLVOกำลังเปิดครับเปิดน้ำ ให้ตั้งเครื่องสูบได้เครื่องหนึ่ง สูบมาแล้ว5 วัน กับ3 เครื่อง ยุบไปเท่านี้นะฮะ นี่มาเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งเป็น4ชายบ้านนาบอกว่าไม่เกิน5 วัน แห้งแน่ได้จับปลากันสนุกแน่ อย่าเดินไปมากนะ หน้าทิ่มละซวยเลยนะ <laughs> นี่ โขดให้มันลึกครับ เอาไว้วางท่อนี่ ปลายท่อต้องลึกนะ ตื้นไม่ได้อย่าน้ำไม่แห้งไม่หมด นี่ เรื่อง สไตล์ชายบ้านนาก็อย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเนิบๆ จะขับคันไหนก็แล้วแต่ใหม่เก่าก็แล้วแต่ นี่คือสไตล์ของเขาครับ ไปแบบปุ๊บเรื่อยๆฮะ อ่ะเดี๋ยวเราคอยมาติดตามตอนที่น้ำมันแห้งดีกว่า มาดูเจ้าVOLVOลุยขี้โคลนเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ